ลาเนอร์พิชเชอร์ไม่ถูกใจสิ่งนี้
ว่ายพี่บ่าวตัวเฮียอะไรนี่เขาแตกไหมน้อง
จากครั้งแรกที่เขาได้เจอกัน
ไอ้เด็กเหี้ย มึงทำเหี้ยอะไรตรงนี้ไป
ผมก็แค่ดูดยาพี่บ่าว
โอเคงั้นกูดูดด้วย
เออคือ ผมหมดแล้วอ่ะพี่บ่าว
งั้นไปซื้อ
เข้าไปแล้วอ่ะพี่บ่าว
งั้นเขาชื่ออะไร
กูไม่รู้ฮ่าฮ่าสนุกจังพี่บ่าว
เบ้อสนุกมากเลยพี่บ่าว
เริ่มต้นจากการขายยา
เอาไปเลยพี่บ่าวผมไม่
ฉันขอบคุณนายมากเลยนะสำหรับไวอาก้าเบ้อเดี๋ยวจัดให้สองดอก
เดี๋ยวผมขอแทงพี่ก่อนนะพี่บ่าว
เบ้อกูนึกแล้วกูไม่เอาดีกว่านะ
เพื่อนกินเพื่อนเย สวัสดีฮะฉันชื่อเจนนี่แล้วก็นี่นุ่นและนี่ก็โบ
ผมอยากให้รู้จักเลยนี่นี่คือตัวแทง
เบ้อฉันยินดีที่จะได้เงินทุกคน
มาถึงที่ส่งยาแล้วพี่บ่าวเอาของมาส่งครับเออตำรวจหนีดิเฮียรออะไร
การเห็นภาพหลอน
เบ้อนี่เหี้ยชื่อซอมบี้ เอ้ย
ชิบหายแล้วพี่บ่าว
เอ้ยกูจะโดนเสียบตูดแล้วเช็คกี้ช่วยกูด้วย
ผมยังช่วยตัวเองไม่ได้เลยพี่บ่าว
เดี๋ยวฮะเจแค่มาหาผู้ชายแล้วก็หมา
ให้ตายเถอะพี่บ่าวเราโดนตำรวจจับแล้วนี่เห็นไหมเราโดนตำรวจจับเรากำลังโดนติดคุก
เบ้อมึงอย่าหลอนดิ เบื่อแล้วส้มตำอยากโดนส้นตีนอายอกเล่น
ตายเถอะเขาเรียก เอฟ บี ไอ มาแล้วนี่เรากลัวแล้วชิบหายแล้วไงพวกเราจะต้องแดกข้าวฟรี
กูว่ามึงอย่าหลอนดีกว่านะกูจะติดคุกเพราะมึงนั่นแหละ
สกูปปี้ดูนรกแตกให้เสียงภาคไทยโดย James t24 และอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะจ๊ะ